น็อกหนึ่งตั้มระวัง
ตั้ม airdrop วิ่งเข้าไปแล้ว airdrop วิ่งเข้าไปแล้ว
โอ้ยตั้มจะยิงยังไม่ยิง
สวย
เอาปะ
น็อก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 
สวยสวยสวยชุบเอ้ยขับซ้ำก่อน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  สวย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 
สวยสวยสวยชุบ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 
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ อุ้ยตั้มแม่งมาว่ะ
ดูยังไง
เออเนี่ย ต้องมีการฝึกเล่นแต่ละที่ดีวะจะได้จำจะได้แบบคุ้นเคยกับมัน ให้มันเห็นคุณตาหน่อยว่ามุมไหนก็ได้
อุ้ย ไปถึงมาวันเนี้ย เดี๋ยวนี้เงยไม่เหมือนแต่ก่อนเลยวะ แต่ก่อนเงยกูรู้สึกว่ามันเงยสุดกว่าเนี่ย
คนไม่มีคน
โหเฮียไม่มีโล่งจัด
โอ้โห ที่มึงลงเมืองใหญ่ โคตรใหญ่ไม่มีคนแน่วะ แต่ถ้างานแข่งจริงเราลงบ้านนี้ได้เลย
ก็ได้อยู่
มี เอส แอล อาร์ ควรเก็บไหมเท่าไหร่ดีวะ เฮ้ยกูกูไม่พกระเบิดไปนะ
เออ
กูจะพกแต่สมองไป
ของกูระเบิดสองสโมกสามละ ที่ตรงมากูน่าจะมีรถ มีมอเตอร์ไซค์ กูมาไว้ให้กูน่ะขี่ไปก่อนเลย
เออโอเค
เฮ้ยเจอมอเตอร์ไซค์แล้ว รถใหญ่เหรอ บักกี้โอเค
วัยรุ่นเว้ยวัยรุ่น
ใช่ใช่ ไม่มีแม็กเตอร์แม็กดาว
โอ้ ยาสามอัน drop อยู่ในห้องนี้
ไปเลย รีบๆเลย
ที่ไปดีกว่าปะ
รอ
แต่กูไม่ชัวร์นะไอ้ตรงบ้านข้างในอ่ะแต่ตรงบ้านริมริมอ่ะไอ้บ้านสามชั้นอ่ะไม่มี
กูกูจะอ้อมไปที่บ้านตรงรถนะ
โอเค
ตูเปิด
แป๊บนึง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 แหลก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 
หายังหายัง
อันนึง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเคาะมาวะ
หายังหายัง
โอเคโอเค
เปิดประตูดิ
ก็ไม่น่ามีอ่ะ
ถ้าไปแล้วจะเป็นบ้านลงดูทรงแล้ว
อุ้ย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  หืม บนเขาไอ้สัส
เป็นเรื่อง safe ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ทำไมว่าเราได้วงอยู่ โอ้สี่สองคนไม่ต้องรีบเลยช้าเลยเราเล่นแบบ safe safe เลย นี่เราแรงกว่า คิวเดี๋ยวท้ายเกมเราก็ได้ต้องมีตัวฟรีแหละ วงมีสิทธิ์จบมากูอ่ะ ถ้าวงขึ้นบนคือจบมากูนะแต่ถ้าลงล่างไม่แน่ใจนั่นจะจบตรงลานโพอ่ะ แล้วก็บนเขา ขอให้วงขึ้นบนเพราะเราเราได้จุดที่ดีมาก
เออชี้อะไรวะไอ้สัตว์
เฮ้ยสวย ตาย แค่หนึ่งแต้มแล้วจำไว้ เพื่อนยิง
เฮ้ยหลังกู
เสร็จแล้วยิงได้ปะเอาเลย แว้นหน่อยสัตว์ เฮ้ยมีมี มาร์คกู ใช่ใช่มาร์คเหลืองมีมาร์คเหลืองมี
หัวจุกยากมึงเห็นน้ำตากูสิไหล จริงเราไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่า
เฮ้ยสวยน็อก
เรา ตามได้ปะตามได้ปะเพื่อน
สวยงาม
ไม่ได้ไม่ได้มันไกลไปมันอยู่บนระเบียง กูเห็นกูเห็นแค่สองตัวนะตรงนั้นเลย
อุ้ยอือหือแม่นจัด
อุ้ย อู้ ของจริงฝั่งนั้นก็ของจริงเหมือนกัน
โอ้ยเฮียแม่นจัดเลย
เดี๋ยวไว้ก่อนให้คิวรถ นี่มันสามสิบสามเลยว่ะ
เอางี้ก็เดี๋ยวกูไปอยู่บ้านมึงนะ จะรู้
ได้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 
เผื่อมีเราจะได้ช่วยกันครับ แบ่งเป็นสองสอง
เราต้องเราต้องขึ้นไปไปม้ากูอ่ะ
ลุ้นวงไงที่ยากขอให้แบบ
ใช่ต้องลุ้นวงให้ใกล้กับเราที่สุดอ่ะ
วงอย่าหนีอ่ะเออ
แต่เราต้องไปเอาข้างหน้า
หมอกแดงแจ๋
ไอแดงจวด
มีทางเดียวอ่ะคือต้องเอาตีหน้าแล้วจบ <coughs> อ่ะเอ้ย น็อกแม่ มีระเบิดปะปูไปดิ
ตรงไหนอ่ะ
อ่ะโดนสโมกเลย
มีไม่มีกูไม่มีแล้ว
มีกูมาไปหนึ่ง
เรียกวงมา
ต้องงัดต้องงัดข้างหน้ามาต้มอ่ะ รอ
ตรงเพื่อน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 
เอ้ยตัวเพื่อนมาต้นไม้ต้นไม้เพื่อน
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ย
ข้างหลัง
หน้าหี
ปั๊มยาปั๊มยา
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
แตกหนึ่ง
สวยตั้ม
สวย ไม่ไอ้ตั้มยิงตายแล้วนี่ตัวที่ตั้มยิงอ่ะ
เอ้ยตายแล้ว
ตายตายเลยตายเลยตายเลย
โอ้
โอเคโอเคตายแล้วไปเลย
เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วสวยอยู่สวยอยู่
ระวังนะข้างหน้าเนี้ย
ตายหมดที่นะเอ้ย ฝั่งบ้านฝั่งบ้านระวังตั้ม
จะนอนทำเหี้ยอะไรแล้ว
ตายหมดที่นะที่รอเราอะ
ทางเอ
ไหนวะ
ดับเบิลยู อ่ะเอ่อสุรเดช วิ่งไปแล้วปะเหมือนจะวิ่งไปแล้วเอ้ย
ต้องเอาว่ะตั้ม
รอบหลัง
ปั๊มยายังปั๊มยัง
ตามแล้ว
โอเค ต้องเอาเข้าวงแล้วเอาพอดี
มึงพอจะขึ้นไปหาที่นอนได้ปะ
มุมมันดีอ่ะ โอ้รถแดงเข้าได้แล้วเอา
เขารถแดงเขารถแดง
ต้องรถแดง
สโมองข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวเด็กวิ่งตรงมาเลยเออเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ระวังรถแดงกันนั่ง อาจจะมีคนอยู่
นอนอยู่ข้างในบ้านระวัง
ไม่มี อุ้ยข้างหน้า
เฮ้ย
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ว่าพวกนี้แล้วล่ะ
เอาเลย
ไหนวะ
หลังกล้องไอ้ดับปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเออมากูมากู
ยิงเยอะป่ะระวังระวัง
ตั้มมีคนยิงตั้มมีคนยิงอย่าอย่าอย่าตั้มตั้มยิงมีคนยิงอยู่
โทษโทษโทษร้อน
ซ้ายมือ
ระวังตั้ม
ร้อนร้อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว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 
วงวงกลับไปข้างหลังไหม วงกลับไปข้างหลังไหม ฮัลโหลวงไหมกลับไปข้างหลังไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือไอ้หน้าหี
อุ้ย เหี้ยไม่มีสโมกมีสโมกป่ะไปดิ มีป่ะ
ดับดับดับสมองดับสมอง
มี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 
แอบก่อนนะแอบก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวไปได้ไปได้ไปได้โอ้โหวงมาเพื่อน วงช้าดิวะ
โอ้ย วัดใจป่ะวิ่งผ่าไปเลย
ช้าอยู่ช้าอยู่ วงช้ามากช้าอยู่ช้าอยู่
ตัวหลังตัวหลังเป็นตัวเดียวนะที่กูเห็นน่ะ
ฉีกซ้ายปะล่ะ
ได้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 วัดใจเข้าบ้านอ่ะ
เนี่ย
โอ้โหแต่ที่มันเป็นปืนมันเคาะไง วัดใจเลยตั้มยังไงแล้วก็สิบสี่คนแล้วไม่เป็นไร
เออ ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไป
ทำดีสุดแล้วตอนนี้
ไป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 
สู้ๆไว้ ตอนก็คือโบนัสของมึง
พยายามหา
นะโม
ตรงที่ ไปไปตรงบ้านบวกอยู่ตรงบ้านบวกอยู่
บวกอยู่บวกอยู่
นะโม
เปิดบ้านบวกอยู่บ้านบวกอยู่
หลังบ้านปะหลังบ้านปะสมกอ่ะ
นะโม
ใช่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 
เฮ้ยได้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 
นะโม
ขอแค่ชิดบ้านให้ได้อ่ะชิดบ้านให้ได้
โอ้โหแต่มุมแม่งไม่ใช่มุมที่โอเคอ่ะเอ้ยสมกปิดสมกสวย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 
สวยสวยสวยสโมกปิดวิ่งไฟฟ้าหน่อยสวยตั้ม หน้าต่างขวาหน้าต่างที่ไม่มีสโมก เปิดตั้งเข้าบ้านก่อนชิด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 โอเคสบายละขอให้ชิดตัวเด็ดรีบเดินรีบเดินอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
น็อกหนึ่งตั้มระวัง
ตั้ม airdrop วิ่งเข้าไปแล้ว airdrop วิ่งเข้าไปแล้ว
โอ้ยตั้มเจ็บเจ็บเจ็บ
สวย
เอาปะ
น็อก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 
น็อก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 
สวยสวยสวยชุบเอ้ยขับซ้ำก่อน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 เลย สวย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 
สวยสวยสวยชุบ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 
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ อุ้ยตั้มแม่งมาว่ะ
แล้ว
ที่สันนะแค่นี้แค่นั้นแค่นั้น
หกคน เป็นไม่ได้นะอาจจะเหลือสี่
สวยอยู่สวยอยู่ อ่าอ่าใช่ตีนี้เหลือสองหรืออาจจะเหลือหนึ่งก็ได้ตีเนี้ย
ปุ๊ ปั๊มยาปั๊มยงปั๊มยา ให้เรียบร้อย
ต้องการหมวกว่ะมูไม่หมวก สวยหมวก
ดูฮะ เฮ้ยเพื่อนเราก็ดูอยู่อ่ะ
ดูชัยชนะไง
วงขอวงได้เราได้เราได้ลงเราน่าจะได้ เราน่าจะได้
โอ้ ตรงบ้านยังได้อยู่
ไอ้ตั้มระวังหน้าต่างระวังหน้าต่าง
โอเค
ไอ้สุรเดชโอเคสวย
โอเคระวังระวังระวัง
มีเฮียอะไรปั๊มให้หมด
ไอ้เชี่ยมือกูเย็นแบบนึงนะ
เต็มเต็มเลยมึงจะแทงอีกเดี๋ยวก็เป็นไข้ เจ็บยาคน บ้านนั้นมีร้อยเปอร์เซ็นต์ละหลังเนี้ย
อ่าบ้านเนี้ยชัวร์ๆเลย
โอ้โหแบบ ร้อยอ่ะ มันมีอะไรเล่นเอ้ยหินซ้ายนั่นน่ะน่าไปได้อยู่นะ
ขึ้นมันขึ้นข้างบนไม่ได้ข้างบนมันยังไม่รอด
อ๋อเออว่ะกูดูมุมดิ
ต้องหินตรงนี้หรือว่าหินโอ้โหไม่มีแล้วสโมกอีกป่ะตรงไหนมีสโมกบ้าง
เนี่ยเหรอ ตัวเด็ดตัวไหนมีสมองไหม
มี เฮ้ยตรงนี้ไม่มีกูมีสโมกห้าอันเอาไปเลย
เออเอามามา
เออแบ่งไปให้ตั้มเซตเอาให้ตั้มหมดเลยให้ตั้มเซตเอา
อืม
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
มึงเก็บไว้อันหนึ่งก็ได้ไว้เผื่อชุบเอ้ย
เนี่ยมันในศพนี้มีกูแบ่งไว้ให้สาม
ไม่น่าได้ชุบแล้วมั้ง ก็ต้องเล่นแล้วอะอย่างว่าเนี่ยวงมาแล้วนะวงมาแล้วนะสอง วงแปด
โอ้กูปาผิดไอ้เหี้ย
นั่นน่ะหินตรงนู้นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปาเซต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 ต่อเซตต่อ
อืมยิงแม่นเหลือเกินไอ้เหี้ย
โอเคตั้มพอปะ
ไป
มองไม่เห็นว่ะ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ต้องเห็นต้องเห็นต้องเห็นมันไม่คมนะ เปิดตัวเด็ดนอนได้ปะ
โดนอยู่มันโดนอยู่มันโดนอยู่มันโดนอยู่
โอเคโอเคสอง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 
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ย อย่าแม็กตั้ม
จะยิงไอ้นี่
มีสโมกไปหายตั้มปะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เก็บมา
ปิดปลาตรงหินอะ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
โอ้โห
สวยชุบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีได้มีได้ กูเล่นต่อได้ปะ ตั้มกูทิ้งหมวกให้ตั้มกูทิ้งหมวกให้ตั้ม
ขวาขวาวิ่งขวามาตัวนึง โผล่ขวาเจอ
สวยตั้มซ้ำได้ปะ
น็อก
สวยตั้มตั้ม
ซ้ำได้ปะ
แป๊บนึงนึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
โอเคโอเคโอเครอก่อนรอเจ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 
ตั้มตั้มตั้มอย่าซ้ำอย่าซ้ำ อยู่
ระวังระวังอย่าโผล่เยอะอย่าโผล่เยอะ
อยู่มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวย
สวยสอง
หนึ่ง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 มียาไหมนอนนอนปั๊มได้นะเอ้ยเชี่ยมปั๊มได้วะ
มันอยู่ในบ้าน น่าอยู่ในบ้านน่าจะอยู่ในบ้านอยู่ข้างหน้ามึงอะระวัง
เออ ปั๊มได้ปั๊มได้ปั๊มได้ สวยสวยโอ้ย
เออ
Everybody, let's go. I'm the party starter. Everybody, let's go.